ไม่เบาสุดแล้วที่เขาบอก
มันมีสองพระธาตุ ข้างล่างสำหรับผู้หญิงขึ้นได้แต่ผู้หญิงขึ้นไม่ได้ วันนี้ก็เจอมันเหมือนกัน
สภาพกระเป๋า
สภาพคน
อะไรของพี่วะผมว่า
ถึงจุดกลางเต็นท์แล้วดีใจจังเลย
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้
อ๋อ แรงยังไหวไปกันก่อนเลยนะ จะล้างท้าย ขึ้นก่อนเลย
ไหนน้ำกี่ขวดเนี่ย
สามอะใครบอกให้แบกว่าตั้งสาม
มันหนึบ เอาไหมครับใครเอาบ้าง
เอเนจีนะเอเนจี
รีบเอาไป
จากไทเทแล้วมาก็พูดมา
กำลังถ่ายเท
เหนื่อยขาสั่นแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังแบ่งของ
ไม่ต้องพูดหิว แบ่งกองเสบียงแล้วหนึ่ง
ตาย
เขา drop ของแล้ว
drop ของ
ดอกตั้งแต่ตีนเขาเลยอะ
เพิ่งขึ้นมา 200 เมตรอะ
drop
ไม่ยังไม่รู้
ไม่รีบพี่ไม่ต้อง
แต่ล่วงหน้าขึ้นไปก่อนแล้วอย่าให้พี่ล่วงหน้านะ
ไปพร้อมกันดิเรา
ผมเพิ่งถึง <laughs> ไปก่อนเลยนะ ผมเพิ่งถึงไปก่อนเลยนะฮะ
อะไรพี่น้ำ
มีโปรโมชั่น แบกเป้ให้ลูกค้าด้วยจ้ะ
เอากระเป๋าพี่ไหมล่ะ
เขาเอาหินขึ้นมาได้ยังไงวะ นี่ไง ถึงแคมป์แล้ว
มีตรงกลางเต็นท์เรามั้งเรา
นี่ไงที่เขาว่า ของเราไปทางไหนนะ
ไอเฮียทู
ของเราไปทางไหนนะ
เฮียแล้วไอเฮียทู
ไหนอะทู ไม่ได้พี่ทู
ถึงแล้วพี่ ก็ถึงแล้วถึงแล้ว
พี่เขาก็ไปถึงมาแล้วเขาลงมาแล้ว เอาละ พี่ผมเอากระเป๋าขึ้นไปเปล่า
แต่เราไม่ได้กางตรงนี้ใช่ไหม
ให้ผมเอากระเป๋าขึ้นไปป่ะ
นู้น ใหญ่
นะ
นู้นนะผลน่ะ
โอ้ย อ๋อ ของเราไปทางนี้อีก เชี่ยนี่ร่องรอย มีย่างหมูอยู่ด้วยเนี่ย มีย่างหมูมีห้องน้ำ ใช่แต่อันนี้ถามติ๋มแล้วติ๋มเขาบอกไม่พักตรงนี้ ใช่เปล่า กรุ๊ปเราเปล่า กรุ๊ปเรากรุ๊ปติ๋มอยู่ไหนวะนู่นเปล่าวะ หาไม่เจอแล้วเนี่ย
ใช่นั้นซุ้มเรา
อันไหน รถตู้สองคันอะนะ ของเรานี่เหรอ โถเหี้ยเกือบไปจอยเขาซะแล้ว
นี่บ่อใช่ไหม
บ่อโคลนชัดๆ ของเรากลางตรงนี้ได้เลยใช่ไหม ของ
แต่เว้นตรงกลางไว้ให้แคมป์กลางหน่อยนะ
โอเคครับ
อุ้ยหอมเลยอ่ะ มันหมูกระเทียม
ก็มันคือหมูกระเทียมใช่ไหม
ใช่ เบาไฟอยู่เดี๋ยวมันไหม้
พี่แดกอันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ดาวลอยครับ
ดกโชยสิ
เป็นสุราท้องถิ่นของ แถว
คว้าหน่อยคว้าหน่อย
บาบาโจนะมันมาแล้วเห็นไหมน่ะ ทุกคนต้องปลูกนะ
<laughs> ถ้าผมไม่ตามคุณไปนะ
หนึ่งสอง
คุณชาคิด
โอ้มัมมี่
และนี่คือยอดดอยปุยครับ
ตอนแรกอะพี่ไม่กินอย่างนี้นะ แต่พอกินแบบนี้แล้วมันติดใจ พี่คิมสะอาด พี่คิมออร่า
ผมครับพี่
ถ่ายต่อวันพี่ใหญ่ถ่ายด้วยหนูอยากเห็นข้างหลัง เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย เอาด้วย ไปโกโก้
หลบลูกหลับก่อน
หลบลูกหาบ
กำลังงอกเลย ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ข้างหลังอะนะ
ใหญ่แอบถ่าย วิดีโอเหรอ ก็ไม่บอก
ถ่ายหมอกถ่ายกันไปเลยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายคนเนี่ย
เดี๋ยวถ่าย react ไปแปะหมอกสวยมาก